เคียวขอด้ามยาว อ่ะ ดูครับผม ดูครับผมโอ้ขาดยันด้านล่างเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับสินค้าเกษตรบ่าวเปานะครับ นี่เคียวขอด้ามยาวนะครับ ตัวนี้ครับผมสันหนาอยู่ที่4 มิลนะครับ เป็นเหล็กแมงกานีสตีลอย่างดีนะครับ ตัวนี้ เอาไว้หวดไม้ตัดไม้แข็งๆใหญ่ๆได้เลยครับตัวนี้ครับผมมาเดี๋ยวผมสาธิตให้เบิ่งครับหนึ่งสองสามครับ ดูครับผมขาดเลยนะครับโอ้โหขาดถึงนี่เลยปักถึงข้างล่างเลยครับ ดูใหญ่ๆขนาดนี้นะครับดูครับผม ดูครับเรียบร้อยครับผม นี่ครับผม เหมือนตัดแต่งกิ่งต้นไม้ครับใครมีสวนอินทผลัมสวนปาล์มสวนมังคุดละมุดลำไยได้หมดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม ดูครับผมโอ้ขาดยันด้านล่างเลยนะครับ ดูครับผม หวดครั้งเดียวนะครับ ขาดยันด้านล่างเลยครับ ดูหนึ่งสองสามครับ โอ้โห ดูครับ โอ้แตกละเอียดเลยนะครับ หญ้ารกๆอย่างนี้หวดได้สบายเลยครับ ดูครับผม ดูครับ เนี่ย ดูครับผม หวดอย่างนี้ได้สบายเลยนะครับใบมีดของเขาแข็งแรงมากครับตัวนี้ดูครับผม ดูครับผม อันนี้เป็นต้นหนามแบบมีหนามเต็มเลยครับเนี่ยคือเราหวดแล้วเราเกาะเกี่ยวได้นะครับเนี่ยตอบโจทย์ พ่อแม่พี่น้องได้เลยครับตัวนี้ดูครับผมปึ๊บออกแรงเบาๆเลยครับ ดูครับ เนี่ย เกี่ยวเก็บได้อัตโนมัติเลยครับตัวนี้ ครับผมใครที่มีต้นมะพร้าวสูงๆครับหรือเก็บเกี่ยวผลไม้ตามที่สูงๆครับหรือจะเป็นต้นกงต้นกล้วยอะไรได้หมดนะครับดูครับผม เนี่ยครับผมกิ่งก้านอยู่สูงมากเลยนะครับดูครับผมออกแรงนิดเดียวนะครับตัวนี้ แผลเข้าลึกขนาดนี้นะครับ โอ้โหดูครับครับผมต้นมะพร้าวครับตัดแต่งกิ่งได้อย่างนี้เลยครับดูครับผม ดูครับ ดูครับ ดูครับผม สะดวกสบายมากครับผมดูครับผมออกแรงเบาๆปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ครับผม <laughs> เนี่ยเพียงเบาๆนะครับผม เพียงเบาๆเลยครับ ดูครับผมโอ้ยหวดสบายแล้วตัวนี้ ดูครับผม เนี่ยชึบเดียวครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้นะครับผม ราคาปกติอยู่590 บาทครับผมไม่ขายนะครับผมขายให้พ่อแม่พี่น้องครับ390 บาทครับตัวนี้390 บาทครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับตัวนี้ครับผม ขอบคุณครับ